สุขสีปีใหม่มา สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำเริงบันเทิง
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมองไทยมองเทศกับดร.วิบูลย์ ประจำคืนวันอาทิตย์นะครับที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า ซึ่งเป็นวันก่อนวันส่งท้ายปีเก่า ซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้คือสามสิบเอ็ด แล้วก็ต้อนรับปีใหม่ซึ่งเป็นหยุดอีกหนึ่งวัน คือวันอังคารที่หนึ่ง เพราะรายการนี้ได้ รับการอุปการะนะครับจากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ย ที่ติดตามรายการของเรามาตลอดหนึ่งปี คือทางรายการ จะเรียนตรงๆว่า เราไม่ได้สนองตามความต้องการของใครแต่เราจะเสนอหลักวิชาอันจะเป็นทางออกในการแก้ปัญหาของชาติ ซึ่งก็ได้รับ การชื่นชมหรือตอบรับมาพอสมควรนะครับเพราะงั้นปัญหานี้ทางรายการก็ น้อมรับเป็นอย่างดีและยินดีที่จะรับใช้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ในขวบปีที่ผ่านมาเนี่ย ทางรายการก็จะนำความหลากหลายในการข้อเสนอของบุคคล แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายพร้อมทั้งเด็กก็มีนะครับอาจารย์ดร.วิบูลย์ท่านก็นำมาเสนอเพราะรายการของเรานี่เป็นรายการประจำไต ซึ่งเรียกว่านำไปสู่ทางออกของการแก้ปัญหาชาติจริงๆนั้นตลอดขวบปีที่ผ่านมา ท่านให้การสนับสนุนมาก็ขอน้อมรับเป็นอย่างดีและในวันนี้ก็เป็นอาทิตย์ที่ก่อนที่จะส่งท้ายก็คิดว่าก็มาร่วมสวัสดีปีใหม่กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ดูรายการเราอยู่ในประเทศหรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบประเทศทั่วโลกนะครับ ดร.วิบูลย์แช่มชื่นท่าน ได้ฝาก ปีใหม่มาด้วยว่าทางรายการของเราก็จะ ปฏิบัติให้เป็นจริงในการที่จะแก้ปัญหาชาติแล้วก็จะได้ร่วมมือกันสร้างประชาธิปไตยกับประชาชนทุกหมู่เหล่าทุกสาขาอาชีพนั้นปีสองห้าห้าหกหรือปีสองศูนย์หนึ่งสามจะปีที่นำไปสู่การแก้วิกฤตของชาติได้อย่างแท้จริงถ้ายึดถือแนวทางที่ถูกต้องคือแนวทางการสร้างประชาธิปไตยอย่างสันติ ก็ รายการวันนี้ก็จะได้พูดคุยกับ วิทยากรประจำหมายถึงเจ้าของรายการด้วยนะครับในการที่จะมาสรุปสถานการณ์ ทั้งในประเทศต่างประเทศทั้งเมื่อวานนี้ก็ได้สรุปรายการไปในต่างประเทศค่อนข้างมากแต่วันนี้ก็มีเรื่องสำคัญสำคัญที่เราจะได้พูดคุยกันวันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ไพรัชชัยชาญท่าน ได้เข้าร่วมรายการของเราในวันส่งท้ายปีเก่าด้วย สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คือ ดร.วิบูลย์ท่าน เป็นห่วง
ครับ
เรื่องการเดินทางของประชาชนครับพอเราก็เสนอไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่า
ครับ ก็วัน
ควบคุมเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะรับรอง
ใช่ครับ ครับในวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วช่วงเดินทางก็เดินทางกันตั้งแต่วันศุกร์
นะครับ ครับ
วันเสาร์ที่จะเดินทางกันเยอะหน่อยนะครับแล้วก็วันนี้วันอาทิตย์ก็คิดว่าทุกท่านก็คงจะ
ครับ อ่าครับ ปลอดภัยไม่ใช่เรา
ถึงบ้านถึงที่หมายกันแล้วนะครับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดก็เดินทางไปถึงบ้านเรียบร้อยดีนะครับก็จะมีช่วง
ที่ไม่ ครับ
วันที่หนึ่งมาแล้วนี่ก็จะกลับมานะครับก็ต้อง
ไอ้ปีมันมันหยุดถึงวันที่สามเหรอเพราะว่าวันที่สองก็หยุดอีกวัน
ระมัดระวังอีกครั้งหนึ่ง ครับ ครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
ครับ คุณไพรัตน์ครับ คือรายการมองไทยมองเทศของเราเนี่ยก็ท่านผู้ชมท่านก็บอกว่าได้เสนอวิชาการ
ครับ ครับ
รายละเอียดข้อเท็จจริง
ครับ
เป็นรายการการเมืองจริงๆไม่เหมือนกับรายการอื่นทั่วไปที่พูดถึงปัญหาบุคคล
ครับใช่ครับเรา ครับ
แล้วก็ด่าทอกันมามากมายก่ายกอง
ครับของเราตรงไปตรงมา
ลงไปลงมาเราเราไม่เคยพูดถึงปัญหาบุคคลนะ
ตรงไปตรงมา ครับ ส่วนไหนที่เป็นข้อดีเราก็ชมว่าดีนะครับสนับสนุนด้วยส่วนไหนที่เรามองว่าไม่ถูกต้องไม่เป็นไปตามหลักการเราก็จะท้วงติ่งนะครับทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลนะครับ
ครับ ทีนี้คนคนที่เขาชมรายการเขา
ครับ
แจ้งผมว่าอย่างนี้ครับว่าที่ดูผมกับคุณไพรัตน์เนี่ยหรือดูรายการมองไทยมองเทศของดร.วิบูลย์เนี่ย เขาดูจริงๆเพราะว่าเขาไม่เคยเห็นเรา ใช้คำหยาบหรือด่าคนนู้นคนนี้
ครับ ครับ
เราไม่เคยพูดปัญหาบุคคล
ครับ
เราพูดแต่ปัญหาหลักการหรือข้อเท็จจริงแต่รายการทั่วไปมีทุกสีครับทุกค่ายอ่ะ
ใช่ครับ ครับ
เป็นการที่ มันคล้ายๆว่าเขาอยากจะเห็นว่าไม่ให้เป็นทางออกทางแก้ไม่ใช่ตำหนิกันหรือด่าทอกัน
ใช่ครับ คือการแนะนำประชาชนให้ให้ทราบข้อมูลเนี่ยนะครับเป็นเป็นการส่งเสริมทำให้ประชาชนเนี่ยมีข้อมูลความรู้ในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆนะครับถ้าเราไปเจาะจงที่จะ ไป แบบรายการอื่นๆที่เห็นมีการด่ากันมีการพูดตำหนิติติงในส่วนบุคคลต่างๆเนี่ยนะครับมันเป็นมันเป็นเรื่องเฉพาะเกินไปนะครับแล้วประชาชนที่ดูก็ จะไม่ได้ประโยชน์แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยถ้าหากว่าท่านใดท่านหนึ่งฟังแล้วโน้มเอียงไปข้างหนึ่งใจก็จะไม่เปิดกว้างแล้วครับครับ
ทีนี้ ข้อสองของผู้ชมที่เขาสะท้อนมาทั้งปีนะอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
เขาบอกว่า ข้อเท็จจริงที่คุณพนัทว่าหลักวิชาหลักการต่างๆเหล่านี้ ไม่ค่อยมีในรายการอื่น
ครับ
หมายถึงอาจารย์วิบูลย์นี่ก็เสนอถึงเรียกว่า หลักวิชา
ใช่ครับ
เป็นกฎเกณฑ์เป็นวิชาการที่แท้นะครับไม่ไม่ไม่ใช่ข้างหนึ่งข้างใด
ครับ
ซึ่งอันนี้ต้องรักษาเอกลักษณ์ไว้นะที่ว่าข้อเท็จจริงที่ค้นคว้าที่คุณพนัทได้นำเสนอโดยเฉพาะเขาบอกว่าปัญหาการเคลื่อนไหวที่ถูกเป้าโจมตีเหมือนเสอ้ายเขาโจมตี
ใช่ครับ ครับ
ว่าข้อหนึ่งก็คือเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยอันนี้คุณพนัทก็ได้ช่วยกระตุ้น
ใช่ครับ
ทั้งฝ่ายภาครัฐฝ่ายอื่นต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็ดูจะดีขึ้นนะครับก็ก็ฝากชม
ครับขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับ
ฝากชมมาก
ก็อย่างน้อยๆก็เป็นกำลังใจให้กับเราในการที่จะ เดินหน้าทำรายการต่อไปในปีปีหน้านี่ก็คงจะมี สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาบ้างอะไรบ้างนะครับครับ
รายการของเรานะครับที่ขวบปีที่ผ่านมาเนี่ยวิทยากรหลายท่าน ซึ่งท่านดรวิบูลย์ได้เชิญมาบ้างผมได้เชิญมาบ้างคุณไพรัตน์ได้เชิญมาบ้างนะครับก็ ขอแสดงความยินดีว่าพร้อมที่จะได้เข้ากันช่วยเหลือนะครับในการได้แก้ปัญหาชาติจริงๆแล้วผมต้องปีที่แล้วนะ
ครับ
หมายถึงที่ที่เราจะสิ้นสุดกันเนี่ย
ครับ
ผมก็ได้รับเกียรติจากพลเอกชวลิตยงใจยุทธ
ครับ
ท่านก็มารายการมองไทยมองเทศอันนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
อืมครับ
ก็ ต้องสวัสดีปีใหม่ท่านแล้วก็ฝากว่าหลักการแนวทางของท่านแล้วก็การที่ท่าน
ครับ
ได้มาเสนอในรายการมองไทยมองเทศของเราเนี่ยนะครับ ทำให้ดูจะเป็นทางออกในการแก้ปัญหาเพราะท่านถือนโยบาย หกสิบหกทับสองห้าสองสาม
ใช่ครับ
นั่นจะแก้วิกฤตของชาติท่านก็ให้เกียรติมาร่วมรายการพร้อมทั้งท่านอื่นๆนะก็หมายถึงผู้ร่วมรายการนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้โดยทั่วไปคุณพนะครับโดยทั่วไปเนี่ย
สิ้นปี
สิ้นปี
สิ้นปีมันก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆในรอบปีที่ผ่านมา
ครับครับครับ
มีเรื่องราวในหนึ่งปีประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้างมีสถานการณ์ทางการเมือง โดดเด่นอะไรบ้าง
ครับ
นะครับหลายๆท่านก็อาจจะ อยากจะทบทวนนิดนึงว่าในขวบปีหนึ่งเนี่ย มีเหตุการณ์ที่น่าสนใจแล้วเราควรจะจดจำไว้บ้างนิดๆหน่อยๆไปคุยกันต่อได้นะครับว่ามีอะไรที่ผ่านมาในชีวิตของเรานะครับ
เราดูเอานับจากหัวไปท้าย
ครับ ก็
หรือว่านับจากท้ายไป
เราเราลองไล่ลำดับเหตุการณ์เอาเอาอย่างนี้นะ
เอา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 ไม่ต้องหนึ่งสอง
ในฐานะที่ว่ารายการของเราเนี่ยเป็นรายการที่ค่อนข้างเปิดกว้างแล้วเราก็ไม่ได้โจมตีใคร
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยการทำรายการเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของเอ่อสิ่งที่เด่นๆ
ครับ
สัมผัสเข้ามาในรายการของเราแล้วเราจำได้ว่ามีรายการอะไรบ้างที่ประชาชนสนใจนะครับผมจะลองนะฮะประเด็นแรกก็คือเอ่อเท่าที่จำได้เนี่ยนะครับช่วงที่ตั้งรัฐบาลใหม่ๆก็มีเรื่องเอ่อ ปริศนาชั้นเจ็ด Four Seasons
อ๋อครับ
นะฮะรหัสวห้าอันนั้นอันนั้นก็เป็นเป็นเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเป็นเหตุการณ์ซึ่งท่านนายกปูยิ่งลักษณ์ไป
ครับ
ไปธุระส่วนตัวที่โรงแรม Four Seasons นะครับแล้วก็มีคุณ เอกยุทธ์อัญชันบุตรออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่า
อ๋อนี่คุณเอกยุทธที่จะถูก
อ่า
หมายจับไป
นั่นนะครับ
ทำร้ายร่างกายกันในผับนะ
ครับทีนี้ ทีนี้ประเด็นคุณเอกยุทธ์เนี่ย เวลาแกออกมาเป็นข่าวเนี่ยก็จะเป็นที่น่าสนใจเนื่องจากว่าตัวแกเองเนี่ยคุณเอกยุทธ์เนี่ยแกเคยมีประวัติในเรื่องที่ตอนทำแชร์ชาร์เตอร์
ครับ
นะครับก็โกงเงินชาวบ้านชาวช่องไป หลายร้อยล้าน
ก็ไปอยู่เมืองนอกนะ
นะครับ ครับหนีไปอยู่เมืองนอก
จนขาดอายุฟาร์มหรือเปล่า
จนกระทั่งคดีขาดอายุความ
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ลักษณะของการโกงประชาชนไปขนาดนี้เนี่ยคดีไม่น่าจะมีการขาดอายุความ
ครับ
นะครับผมเองผมยังไม่เห็นด้วยเลยกับว่าการขาดอายุความแล้วโดยที่ตัวเองไม่ได้รับผิดอะไรเลยเนี่ยไปเสวยสุขเอาเงินประชาชนไปต่างประเทศ
ครับ
แล้วพอหมดอายุความตามข้อกฎหมายก็กลับมาเสวยสุขในเมืองไทยแถมยังมา action ในเรื่องต่างๆซึ่งถามว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันสร้างบาดแผลให้กับคนไทยไว้จำนวนมากในเรื่องของเอ่อเรื่องเกี่ยวกับหุ้นต่างๆเกี่ยวกับเรื่องแชร์เนี่ยนะครับครับอันนี้ก็เหตุการณ์ Four Seasons ชั้นเจ็ดของท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็ผ่านไปด้วยดีโดยที่เป็นข่าวขึ้นมากระหึ่มอยู่เป็นเป็นสัปดาห์เหมือนกันนะครับ
คือจริงๆคุณเอกยุทธ์นะครับ
ครับ
ท่านก็เก่งทางเศรษฐกิจอย่างที่ว่านะฮะ
ครับ ใช่ครับ
แต่ท่านก็อาจจะพูดง่ายว่า ไม่ค่อยเข้าใจการเมืองว่า
ครับ
บ้านเราเนี่ย การที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ
พอมาเก่งทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังประโยชน์ส่วนตัว
ใช่ครับ
จะมากและถ้าถ้าทำมากเลยทงไป
ครับ
ก็จะกลายเป็นมีคดีอย่างที่ว่าเพราะ
ใช่ครับ
ผมจึงเสนอว่า ไม่ใช่เราจะไป ติติงคนอื่นในทางแง่ลบ
ครับ
ความจริงคุณเอกยุทธ์เนี่ย ไปเมืองนอกไปประเทศอังกฤษมาเนี่ยสร้างสรรค์ก็คือไม่ใช่มาดูโฟร์ซีซั่นหรือโวห้าอะไรที่ว่านะ
ครับ
ในเรื่องที่กลายเป็นเรื่องส่วนตัว
ครับ
น่าจะมาทำเรื่องส่วนรวม
ใช่ครับ
ไปร่วมมือกับรัฐบาลหรือร่วมมือกับผู้รู้เนี่ยอยากจะทำเศรษฐกิจชาติให้เจริญไม่ใช่เศรษฐกิจตัวเองก็คือไปสร้างประชาธิปไตย
ครับ ครับ ครับ
มันฝากว่าถ้าผมไปรับกล่าวถึงคุณเอกยุทธ์นะ การทำให้ถูกต้องนะครับโดยมาทำการเมืองให้ถูกต้องเสียเป็นประชาธิปไตยเสีย
ครับ ครับ
คุณเอกยุทธ์ก็จะได้ช่วยชาติบ้านเมืองเสียดีกว่านะ
ใช่ครับ
<laughs> คุณไปรัตครับ
ครับก็เที่ยวนั้นสรุปว่าเป็นการกล่าวหาในเชิงว่าคุณท่านนายกเนี่ย นัดพบกับนักธุรกิจเพื่อเพื่อคุยเรื่องผลประโยชน์อะไรบางอย่างซึ่งจริงๆแล้วก็คงไม่ใช่แบบนั้นนะครับเรื่องก็จบลงด้วยดี
ก็เป็นการ เป็นการโจมตีทำลายผู้หญิงเป็นผู้หญิงผู้หญิง
นะครับ ใช่ครับเป็นการทำลายนะครับครับ
ซึ่งไม่สร้างสรรค์อันนี้ครับ
ใช่ครับ ครับแล้วก็ช่วงต้นปีที่เป็นข่าวฮือฮาอยู่หลายวันก็คือ ภาพโป๊โผล่ขึ้นที่จอในรัฐสภานะครับเป็นภาพโป๊ซึ่ง หลายๆท่านก็เห็นภาพจริงๆที่ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้มีอะไรแต่อะไรเป็นโป๊จริงๆครับเป็นรูปผู้หญิงที่ นั่งแล้วก็ โป๊ โผล่ขึ้นมาบนจอทีวี
มันหมายถึงจอโปรเจคเตอร์ที่
จอทีวีเลยฮะจอทีวีที่ในห้องประชุมรัฐสภาทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยนะครับ
ที่ในในสภานะอ๋อครับครับ
ข้อเท็จจริงก็คือว่าเนื่องจากเทคโนโลยีที่ทันสมัยเนี่ยแหละครับ รัฐสภาได้มีการซื้อจอทีวีมา มาใหม่ทั้งหมดสี่จอนะครับเป็นจอรุ่นใหม่เขาเรียกว่าเป็นสมาร์ททีวีมีระบบรับสัญญาณ เขาเรียกว่าบลูทูธ Wi-Fi แล้วก็ รับสัญญาณในส่วนของ การส่งข้อมูลรุ่นใหม่เขาเรียก ดี แอล เอ็น เอ เนี่ยนะครับส่งจากแท็บเล็ตก็ดีมือถือก็ดี ทีนี้คนที่เล่นเนี่ยก็คงจะเปิดดูอยู่ในสภานั่นแหละครับแล้วเสร็จแล้วไปทดลองกดกดคำสั่งต่างๆในเครื่อง มันก็ไปลิงก์กับการรับสัญญาณที่จอสี่จอที่เป็นจอรุ่นใหม่แล้ว สภาไม่ได้เอาตัวเชื่อมสัญญาณออกนะครับ ภาพก็ไปโผล่ขึ้นมาวันนั้นผมก็ไปช่วยดูให้อยู่เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วก็ได้ทำการทดลองให้ดูว่าขอยืมโทรศัพท์มือถือจากนักข่าว มาทดลองส่งสัญญาณแบบนี้นะครับก็เป็นที่ทราบว่าโอเคก็เกิดจาก การพัฒนาทางเทคโนโลยีซึ่งเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วเสร็จแล้วคนที่นั่งอยู่ในสภาเนี่ยนะครับก็กดดูโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับแล้วก็ส่งสัญญาณขึ้นไปพอตัวเองเห็นตกใจก็ปิดก็จบก็จับไม่ได้แล้วครับว่าเป็นใครครับ
ก็ก็ ก็เหมือนกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่
ครับ
บอกว่าพฤติกรรมเชิงลบจมวิกฤตศรัทธา
ครับ
ของรัฐสภาไทยครับ
ครับ
ที่คุณไพรัตน์ว่าเนี่ย
ใช่ครับ
เขาก็วิจารณ์มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ
ครับ
ว่าเป็นเรื่องที่ เกิดวิกฤตศรัทธาของสภา
ครับ
แล้วก็ขนาดที่คุณไพรัตน์ว่าเนี่ย
ครับ
แม้แต่จะผ่านร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ต้องมีศาลรัฐธรรมนูญมาเบรกได้
ใช่ครับ
กลายเป็นรัฐสภาก็ สูญสิ้นอำนาจ
ครับ
เสียเสียศูนย์อ่ะนี่เกิดวิกฤตศรัทธาแล้วก็
ครับ
ขว้างปาอะไรกันในสภาบ้าง
ทีนี้ประเด็นประเด็นเกี่ยวกับสภาเนี่ยนะครับกรณีมีภาพโป๊มาแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นที่โด่งดังพอสมควร
ก็มี อ่า อ่า ครับ
ก็แสดงให้เห็นว่า ในสภาเนี่ยที่แน่ๆเนี่ยก็คือจะเป็นสสท่านใดท่านหนึ่งละชอบดูภาพโป๊แล้วก็ชอบเล่นผ่านเครื่องเทคโนโลยี
ก็หาละ อ่า เอาภาพโป๊เอ้ยไอ
นะครับ ครับ
อะไรเอาแฟ้มขว้างบ้างเอาเก้าอี้ประธานไปทิ้งบ้างทำนองนั้นนะครับ
ครับแล้วตอนนี้เสร็จเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ในเรื่องที่โด่งดังของสภาอีกเรื่องหนึ่งในปีปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็คือความวุ่นวาย
อ่าฮะ
ที่สสในรัฐสภา ประท้วงใช้กำลังใช้ความรุนแรง
ครับ อ่าฮะ ครับ
นะครับกรณีที่ตอนนั้นเป็นเรื่องของการผ่านร่างพรบปองดอง
ครับ
พิจารณาร่างพรบปองดองแล้วฝ่ายค้านเนี่ยพยายามที่จะทักท้วงไม่เห็นด้วยพยายามที่จะเบรก การเสนอพรบปองดองอันนี้พอไม่สำเร็จเนื่องจากเสียงข้างน้อยนะครับก็ใช้วิธีโห่ฮาแล้วก็ไปแย่งรุมล้อม ที่ประธานสภามีการโยนแฟ้มขว้างอุปกรณ์ขว้างแฟ้มใส่ไปแล้วก็ไป
โยนแฟ้มบ้าง เอาเก้าอี้ไป เลื่อนเก้าอี้
ไปขึ้นไปดึงเก้าอี้ของประธานสภานะครับแล้วก็ไปแย่งเก้าอี้กันนะครับก็เป็นเรื่องเป็นราวก็เป็นที่โด่งดังไปทั่วโลกอันนี้ครับ
คือคือคือวิกฤต
ครับ
ที่ไทยรัฐเขาวิจารณ์นะอาจารย์อาจารย์ไพรัตน์ครับ
ครับ ครับ
คือปัญหามันมีว่าสภาไทยเนี่ยคือสภาเนี่ย มันหมายถึงผู้แทนของปวงชน
ครับ
แต่เมืองไทยเนี่ยมันเป็นผู้แทนของคนไม่กี่กลุ่ม
ใช่ครับ
อ่ามันเลยกลายเป็นไม่ค่อยสะท้อนประโยชน์ประชาชน
ครับ
เป็นของกลุ่มของคณะ
ครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าสภานี่มันแปลตามตัวนะอาจารย์ไพรัตน์ครับ
ครับ
แปลว่าที่อยู่ของสัตบุรุษ
อืม
เป็นสัตบุรุษนะถึงจะจะอยู่ที่นั่นได้แต่ถ้าเป็นอย่างที่เกิดวิกฤตเนี่ยมันไม่ใช่
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
ปัญหาจึงบอกว่าถ้าสภาเป็นประชาธิปไตยแล้วเนี่ย เหมือนเราเห็นสภาเมืองจีนใช่ไหมครับ
ครับ
ประชุมกันตั้ง สองพัน กว่าท่านเนี่ย
ครับ
นั่งเรียบร้อย
ครับ
ฟังสุนทรพจน์ อย่างนี้เป็นต้นอันต่อมานี่สภาทั่วโลกเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ก็ไม่มีแล้ว
ครับ
เช่นเมื่อก่อนเราเห็นเกาหลีบ้างเห็นไต้หวันบ้างนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็เพลาแล้วไม่มีจะมีอยู่ที่โผล่ที่บ้านเรา
ครับ ใช่ครับ
ก็ถ้าเป็นประชาธิปไตยมันไม่เกิดวิกฤตสภาหรอกครับอันนี้
แต่เหตุการณ์ครั้งนั้นก็ทำให้ ท่านสมาชิกรัฐสภาทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับหลังจากที่โดนทั้งสื่อทั้งในประเทศและต่างประเทศ ไม่ได้ชื่นชมเลยนะครับ ไม่ได้สื่อไม่ได้ชื่นชมก็ทำให้ตัวเองก็อาจจะไปปรับปรุงพฤติกรรม ดูดีขึ้นนะครับหลังจากเหตุการณ์นั้นมาจนถึงณวันนี้ก็การประชุมต่างๆก็ดูดีขึ้น
อันนั้นคือ
นะครับ ครับ
จ่าประสิทธิ์ก็เหมือนกัน
ครับ
ไม่สมควรจะโผล่ไปอย่างนั้นแต่คือวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ว่าในสภามันเป็นที่อยู่สัตบุรุษ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แกก็คงจะเข้าใจแล้ว
ครับ
ข้อต่อไปเป็นไงบ้างครับ
ครับทีนี้ อีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับสภาเราเอาสภาให้หมดเลยนะที่
อ๋อ
น่าสนใจก็คือเที่ยวนี้ตอนช่วงเดือนที่ผ่านมานี่เองปลายปลายปีแล้วนะครับมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐบาลโดยฝ่ายค้านได้ยื่นอภิปรายก็เป็นปรากฏการณ์ที่
อ๋อครับครับ
หลายหลายท่านให้ความชื่นชมว่าเป็นการอภิปรายที่ค่อนข้าง อยู่ในเกมกันดีไม่มีเหตุวุ่นวายนะครับมีเหตุวุ่นวายน้อยมากถ้าเทียบกับการอภิปรายแต่ละครั้งที่ผ่านมาครั้งนี้ถือว่าดีที่สุดแต่ว่าเหตุการณ์ที่ผลจากการอภิปรายเนี่ย มีผลต่อเนื่องชัดเจนก็ค่อนข้างดีที่สุดคือก็
คือคือเรียกว่าได้นำไปแก้ไข
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็โดยเฉพาะปมเรื่องการรับจำนำข้าวซึ่งเป็นปมที่ค่อนข้างค่อนข้างใหญ่นะครับจากการอภิปรายครั้งนี้นะครับอันนั้นก็มีผลเป็นผลมาจากในส่วนของการอภิปรายต่างๆนะครับ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งของปีที่แล้วที่ผ่านมาอันนี้สืบเนื่องมาจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่น้ำท่วม
นะฮะ ครับ
น้ำท่วมใหญ่ ทั้งประเทศไทยนะครับกรุงเทพมหานครก็โดนไปด้วยอะไรไปด้วยพอมาปีห้าห้าเนี่ยนะครับ ทั้งรัฐบาลเองก็ดีอะไรก็ดีก็มีความตื่นตัวเกี่ยวกับการที่จะป้องกันเรื่องน้ำท่วมค่อนข้างสูงนะครับก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งของสถานการณ์น้ำท่วม ฝนตกพอฝนตกแล้วเนี่ยในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับน้ำจะท่วมกทมโดยน้ำฝนเป็นประจำ ก็เป็นเป็น
เมื่อที่มีพายุและมีน้ำฝนนะ
เป็นที่ตื่นเต้นจนกระทั่งในช่วงที่มีพายุแกมี แกมีมาทางเวียดนามนะครับประเทศไทยเองก็ตื่นเต้นจนกระทั่งเตรียมการเป็นอาทิตย์นะครับข่าวทั้งสัปดาห์ จะอยู่กับแกมีทั้งหมดว่าเคลื่อนมาเป็นแบบนี้แบบนี้จะเตรียมการแบบนั้นแบบนี้สรุปสุดท้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนื่องจากการพยากรณ์อากาศ ล้มเหลวต้องต้องยอมรับตรงนี้เลยนะครับว่าระบบพยากรณ์อากาศคาดการณ์อากาศเนี่ย ของประเทศไทยล้มเหลวซึ่งพายุแกมีไม่ได้มีผลกระทบกับประเทศไทยเลยกลับทำให้ประเทศไทยต้องรอน้ำฝนซึ่งเกิดจากความแห้งแล้งต่างหากแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจากการเตรียมการของพายุแกมีเนี่ยก็คือว่า เกิดศึกถุงทราย นะครับเกิดศึกถุงทรายซึ่งระหว่างกทมกับรัฐบาลนะครับท่านปลอดประสบ
ครับกับตำรวจ <laughs> อ๋อ
กับในส่วนของ
รัฐบาลด้วยนะ
ของท่านสุขุมพันธ์
ครับ
ก็ดีนะครับก็ปรากฏว่าไอ้ถุงทรายเนี่ยมีการเอาถุงทรายไปใส่ไว้ในท่อระบายน้ำทางกทมก็บอกว่าในส่วนถุงทรายเนี่ยเป็นการป้องกันน้ำท่วมตามหลักไม่ให้น้ำมันไหลย้อนกลับเข้ามานะครับก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ การป้องกันน้ำท่วมที่โต้กันไปโต้กันมาอยู่ระยะหนึ่ง
ก็ดูดูจะ อ่าดูจะโต้ก็เหมือนที่คุณพรัตน์ว่านะครับก็หมายถึงว่า
ครับ ครับ
ช่วงน้ำท่วม
ครับ
ทางกรุงเทพก็กั้นไม่ให้น้ำผ่าน
ครับ ครับ
อ่า รัฐบาลสั่งก็ไม่ได้ศูนย์ศูนย์ปฏิบัติการสั่งก็ไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอป้องกันน้ำท่วม ก็มี การใช้วิธีของตนเองอย่างที่เขาแจ้งว่าใช้ถุงทรายต่างๆนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ถุงทรายเนี่ยผมคาดว่าเขาใส่ไว้ตั้งแต่ตอนปีห้าสี่นั่นแหละครับตอนน้ำท่วมเพื่อป้องกันน้ำไม่ให้ไปตามท่อระบายน้ำเข้าไปชั้นในนะครับพอพอหมดช่วงของเอ่อน้ำปีห้าสี่มาแล้วเนี่ย หลายๆจุดก็ลืมว่ามีการเอาถุงทรายไปยัดไว้ตรงนั้นตรงนี้
ก็ไม่มีใครเอาไปขนทิ้งแต่ปัญหานั้นก็ไม่เป็นไรคุณนะครับแต่ปัญหาสำคัญที่ผมดูจะเป็นเรื่องใหญ่ที่
ครับใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ปัญหาก็คือรัฐบาล สั่งกรุงเทพมหานครไม่ได้
ใช่ครับ
กลายเป็นกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นรัฐอิสระ
ครับ ใช่ครับ
และกลายเป็นกรุงเทพมหานครเนี่ย ถือว่าไม่ขึ้นกับรัฐบาลแม้แต่ว่าเยียวยาอะไรต่างๆนะ
ครับ ครับใช่ครับก็ประเด็นประเด็นนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่ประชาชนทั่วไปให้ความสนใจพอสมควรว่าเอ๊ะแล้วตกลงถ้าเกิดกทมต่อไปเนี่ยเป็นคนละฝ่ายกับรัฐบาลแล้วเวลาบริหารงานจะทำอย่างไรนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนรัฐบาลเองเนี่ยก็มีกระทรวงมหาดไทยซึ่งยังกำกับกทมอยู่แต่ก็ยังกำกับ
นั่นเลยครับ ถูกต้องครับ
ได้ไม่เต็มที่กทมเองในการดำเนินการช่วงช่วงน้ำท่วมก็เห็นผลชัดเจน
ก็ก็ ก็ อันนี้คือเป็นนะครับถือว่าเป็นรัฐอิสระไงเพราะผมเรียนหลายครั้งแล้วว่าผลสะท้อนจากที่พิพาทกันระหว่างรัฐบาลกรณีน้ำท่วมที่ว่าเนี่ยนะฮะกับกทมเนี่ยคือกรุงเทพมหานครนี่เอ่อมันเป็นเขตปกครองพิเศษ
ครับ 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 ครับ
แต่ลักษณะของมันคือเอ่อมันเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่น
ใช่ครับ
แต่ปัญหาว่าพอ ชนะเลือกตั้งไปเนี่ย ไปคุมปลัดกทมไปคุมผู้อำนวยการเขตหรือเรียกว่านายอำเภอนะครับเหล่านี้เป็นต้นนะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็กลายเป็นว่า อำนาจท้องถิ่นเนี่ยไปอยู่เหนือ อำนาจรัฐคืออำนาจของข้าราชการ
ครับแล้วกทมเป็นเมืองหลวง
กลายเป็นกลายเป็นกลายเป็นพูดกันตรงๆว่ากลายเป็นรัฐอิสระไง
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
ปัญหานี้ครับคุณไปรัฐครับการไปเลือกตั้งผู้ว่าเอ่ยการมีพรบทำนองนี้ มันจะกลายเป็นเหมือนรัฐซ้อนรัฐมันผิดหลักเกณฑ์
ใช่ครับ
จริงๆรัฐบาลเนี่ย
ครับ
สมควรจะเลิกกทม
จริงๆก็ต้องเปลี่ยนวิธีการ
มามาตั้งเป็น มาตั้งเป็นจังหวัดกรุงเทพแล้วเป็นเรียกมันไปเลือกเทศบาลเอา
วิธีการบริหารใหม่ ใช่ครับใช่ครับ
เป็นเหมือนกับต่างจังหวัดนะครับอันนี้จะแก้ปัญหาได้
ครับแต่ก็ แต่ก็ต้องอยู่ที่เที่ยวนี้อาจจะต้องให้ประชาชนตัดสินใจนิดหนึ่งว่า จวนจะเปลี่ยนผู้ว่ากทมกันอีกแล้วก็จะเลือกตั้งในต้นปีหน้านะครับต้นปีหน้าประชาชนก็คงจะต้องไปใช้สิทธิ์และตัดสินใจเอาว่าจะเลือก ผู้ว่ากทมที่มาจากฝ่ายไหนจะมาจากฝ่ายรัฐบาลหรือมาจากฝ่ายค้านนะครับเพื่อจะให้ไปทำงานในรูปแบบไหนนะครับอันนี้อยู่ที่การตัดสินใจของประชาชนอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่คุณดำริรินวงศ์ที่เขาเคยมาออกรายการเนี่ยเขาก็เคยสมัครผู้ว่ากทม
ครับ ครับ
แต่ผมก็ถามว่าไปสมัครทำไมเขาบอกเขาไม่ได้ต้องการเป็นผู้ว่าแต่จะชี้ว่ามันมีระบบอีกระบบหนึ่ง
ครับ ครับ
อยู่กลางเมืองหลวง
ครับ
กลายเป็นประเทศสองประเทศซ้อนรัฐอยู่ซึ่งอันนี้ผิดหลักวิชาคุณไปนะครับ
อืม ครับครับใช่ครับครับ
ข้อต่อไปเป็นไงบ้างครับ
ครับก็ทีนี้ในส่วนของกทมแล้วก็มาเรื่องของเด็กนักเรียนเรื่องแท็บเล็ต เอ่อเป็นเรื่องใหม่ที่ปีที่แล้วเนี่ยเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับว่า เด็กป หนึ่ง จะได้ใช้แท็บเล็ตในการเรียนเป็นสื่อการเรียนการสอนนะครับก็ในปีที่ผ่านมาก็มีการติดตามเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างมีอะไรต่ออะไรกันมาตลอดก็คิดว่าทีแรกฝ่ายค้านก็มองว่ารัฐบาลก็คงจะเอาเรื่องนี้มาเป็นช่องทางทำมาหากินหากินกับในการจัดซื้อแท็บเล็ตซึ่งใช้จำนวนมากนะครับสำหรับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทั่วประเทศ
ครับ
ก็ปรากฏว่าโครงการนี้รัฐบาลก็ดำเนินการไปได้ด้วยความเรียบร้อยดีนะครับการจัดซื้อจัดจ้างอุปกรณ์ต่างๆมาก็ราคาถูกไม่แพงนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็คุณภาพต่างๆก็อยู่ในเกณฑ์เหมาะสมกับราคาณวันนี้เนี่ยนะครับนักเรียนนักศึกษานักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกโรงเรียนทั้งโรงเรียนของรัฐบาลและเอกชนก็ได้รับแท็บเล็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากบางโรงเรียนที่ได้รับแล้วกำลังอยู่ในขั้นตอนการสอนให้เด็กเอาไปใช้เท่านั้นเองก็
ก็ถือว่า
ถือว่าเป็น เป็นนโยบายที่ประสบความสำเร็จครับ
เป็นนโยบายที่ประสบความสำเร็จนะ ก็ผมเรียนเพิ่มเติมนิดนึงกรณีนี้คือจริงๆคือเรื่องเทคโนโลยีกับการศึกษาเนี่ย
ครับ
มันก็จำเป็นจริงๆ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้น เมื่อนำมาแล้วนะฮะในโรงเรียนนั้นคือเด็กป หนึ่ง เรียนนะ
ครับ
ก็สอนป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ก็ได้แต่ความจริงคือเราจะเริ่มต้นที่ป
ครับ
หนึ่งแต่ว่าใช้ได้ทั้งโรงเรียนแหละความจริงอย่าไปตีความโดยเคร่งครัดเพราะเห็นตีความโดยเคร่งครัดเด็กป
ใช่ครับ ใช่ครับครับ ใช่ครับ
สอง ก็ดูไม่ได้ต้องไปดูส่วนตัว
ครับ
จริงๆคือก็ถือโอกาสนี้ สอนไปทั้งโรงเรียนนั่นแหละครับที่มีก็เป็นเหมือนของกลางส่วนกลางอยู่แล้วนะ
ครับ ครับใช่ครับ ครับก็ปัจจุบันนี้เด็กก็ถือว่าเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ทางไอทีเนี่ยเด็กไทยก็ก้าวหน้าไปเยอะนะครับเรียนรู้ผู้ปกครองเองก็ให้ให้การสนับสนุนค่อนข้างดีพอสมควรตอนนี้ก็อยู่ที่ว่ากระทรวงศึกษาจะ ดำเนินในเรื่องเหล่านี้ต่อไปอย่างไรในเรื่องของหลักสูตรนะครับครับ
ก็คิดว่าเดี๋ยวยังมีอีกหลายเรื่อง
ครับ ครับ
ผมขอพักสักสองนาทีครับ
ครับ
สลิมเฮอร์บัลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชายขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดเจ็ดวันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหารราคารวมค่าส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม สี่
ก้าวล้ำไปกับอาณาจักรแห่งซีดี โดยนวัตกรรมเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย รวดเร็ว ฉับไว ใส่ใจทุกรายละเอียด หากคุณต้องการจัดทำแผ่นซีดี วี ซี ดี ดี วี ดี ซี ดี อาร์ พร้อมสกรีนแผ่นคมชัดสีสี สอบถามได้ที่ ซี ดี Call Center โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หรือคลิกมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ดี คอลเซ็นเตอร์ ดอท คอม
การดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จต้องขยันและอดทนที่สำคัญต้องมีที่ปรึกษาที่ดีด้วย
ที่เข็มประสบความสำเร็จ ส่วนหนึ่งก็ได้หมอช้างนี่แหละค่ะให้คำแนะนำที่ดีกับเข็ม
ผมยินดีพยากรณ์ให้ทุกเรื่องโทรหาผมหมอช้างทศพรศรีตุลา
โทร หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หก เจ็ด
หากคุณกำลังมองหาเครื่องเสียงที่มีคุณภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นแอมป์ลำโพง ไมค์มิกเซอร์ และบริษัทที่ให้บริการจัดงานนอกสถานที่ บริษัท Star Royal Industry ยินดีที่จะให้บริการและคำปรึกษากับท่าน สนใจในผลิตภัณฑ์หรือบริการ ติดต่อสอบถามได้ที่ ประดิษฐ์เจริญซาวด์ทุกสาขา โทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ ถึง สี่
ลัคกี้มีโชค ชี้เลขมงคล พิชิตเลขดังจากสถิติย้อนหลัง สี่สิบแปด งวด ด้วยสูตรการคำนวณที่ชัดเจนแม่นยำ ให้คุณมีโชคได้ทุกงวด พร้อมตรวจผลสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ทันทีที่ผลออก โทร หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด สอง
บทวิเคราะห์เจาะลึกทุกประเด็นที่เป็นข่าว บนหน้าหนังสือพิมพ์แถบรอยรายวัน แนววิเคราะห์ฉบับแรกของประเทศไทย บางกอกทูเดย์นำทีมโดยพญาไม้และทีมงาน วางแผงทุกวันอังคาร พฤหัสและวันเสาร์ บนแผงหนังสือทั่วไป หรือ เซเว่น อีเลฟเว่น ซี เอ็ด Book ทุกสาขา พิเศษสมัครสมาชิกวันนี้อ่านฟรี สาม เดือน หนังสือพิมพ์แถบรอยรายวัน ฉบับแรกของประเทศไทย บางกอกทูเดย์
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการมองไทยมองเทศกับดรวิบูลย์ครับในช่วงสุดท้ายของปีนี้นะครับซึ่งเหลือเวลาอีกหนึ่งวันคือพรุ่งนี้วันที่สามสิบเอ็ดซึ่งเราจะได้ส่งท้ายปีเก่า วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันส่งท้ายปีเก่า ของรายการนี้นะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่เคารพครับ มงคลของเมืองไทยนี้ก็คือการที่ท่านผู้ใหญ่จะได้อวยพร ในวันปีใหม่ แล้วก็เราซึ่งเป็นผู้น้อยลูกหลานก็ได้รับพรนั้นก็ไปปฏิบัติตนกันทั่วหน้าอันเป็นเรื่องของ เป็นประเพณีจริงๆวันปีใหม่ นี้นะครับเป็นวันปีใหม่สากล ไม่ใช่วันปีใหม่ไทยวันปีใหม่ไทยจริงๆเนี่ยคือวันสงกรานต์นั่นเองแต่จอมพลป.ท่านได้เปลี่ยนวันปีใหม่ให้ตามหลักสากลเราก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่เพราะไทยเนี่ย ก็ทำได้หมดนะครับเราเป็นชนชาติที่พิเศษ ก่อนหน้านี้ก็คือวันคริสต์มาส วันที่ยี่สิบห้าเราก็ฉลองคริสต์มาสมี ต้นคริสต์มาสเต็มเมือง <laughs> ก็ฉลองกันนั้นใหญ่ ปีใหม่เราก็ปีใหม่ด้วยสงกรานต์เราก็ปีใหม่ไทยพอก่อนปีใหม่ไทยเป็นวันตรุษจีนก็ปีใหม่จีนเราก็หยุดงานไปปีใหม่จีนด้วยนะครับเพราะประเทศไทยจึงเป็นประเทศพิเศษซึ่งชนทั่วโลกบอกว่าเป็นชนที่มีคุณสมบัติดีที่สุดก็คือสมองเยี่ยม แล้วก็จิตใจเต็มไปด้วยคุณธรรมมีแต่ความรักความเมตตาซึ่งเป็นเรื่องจริงนะครับอันนี้เราตั้งแต่พันปีมาแล้วเราไม่เคยเสียเอกราชให้ใคร รักษาความเป็นไทยของเรามาโดยตลอด ก็ในวันพรุ่งนี้นะครับเพิ่งสามเอ็ด ก็จะมีคำอวยพรตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ ทางสมเด็จพระสังฆราช
ครับ